สวัสดีค่ะ ใน episode นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับการโทรหาลูกค้าอย่างไรให้ได้ใจ สิบสาม ขั้นตอนนะคะ นักขายส่วนมากเนี่ยจะคิดว่าทำไมฉันขายไม่ได้เลย ทำไมลูกค้าไม่ซื้อสินค้าของฉัน แต่ความลับรู้ไหมคะว่าอะไร ก็คือธรรมชาติของมนุษย์ชอบซื้อ แต่ไม่ชอบถูกขายนะคะ เคล็ดลับอยู่ใน อี พี นี้และเนื้อหาเนี่ยสามารถนำมาเชื่อมโยงกับกลยุทธ์การขายวิธีอื่นๆ อย่างเช่น Face to Face หรือว่างานขายออนไลน์ และนักขายเนี่ยจำเป็นจะต้องเริ่มต้นอย่างถูกต้องนะคะ ในเคล็ดลับข้อที่หนึ่งก็คือ ก่อนอื่นนักขายต้องเข้าใจก่อนว่า การโทรหาลูกค้าที่ไม่รู้จักไม่ได้ทำให้คุณเจ็บ และไม่มีอะไรจะเสีย ในครั้งแรกเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มโทรหาคนไม่รู้จักหรือลูกค้ารายใหม่ นักขายอาจจะรู้สึกกลัวกังวล กังวลว่าจะพูดอะไรดี กังวลว่าไม่รู้จะสร้างสัมพันธ์อย่างไร หรือคุยเรื่องอะไรดี สาเหตุง่ายๆทั้งหมดก็คือการกลัวถูกปฏิเสธนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการเตรียมตัวก่อนโทร ถ้าคุณมีความรู้สึกเช่นนี้ แสดงว่าคุณต้องเตรียมตัวก่อนโทรนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น นักขายต้องรู้วัตถุประสงค์ในการโทร ว่าคุณโทรไปเพื่ออะไร โทรไปทำไมนะคะ ให้เตรียมตัวการตอบข้อกังวลใจของลูกค้าอย่างเช่น ขอพิจารณาดูก่อน สินค้าแพงเกินไปไหม ไม่จำเป็นหรือว่าขอปรึกษาที่บ้านก่อนนะคะ และให้เตรียมตัวรับมือกับคำพูดที่เราไม่สามารถคาดเดาได้นะคะ ก่อนอื่นนักขายต้องทำความเข้าใจว่าการโทรศัพท์ออกไปหาคนที่เราไม่รู้จักเป็นเรื่องที่ไม่เสียหาย เพราะไม่มีอะไรจะเสีย มันไม่ได้ทำให้คุณเจ็บแต่ถ้าเราไม่โทรออกนี่สิเป็นเรื่องที่เจ็บ เพราะทุกครั้งที่คุณโทรออกคุณจะมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายจริงๆของคุณ และการโทรหาลูกค้าคนที่ไม่รู้จักมีความเสี่ยงต่ำ เพราะเราไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนการเดินทาง หรือไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไปพบลูกค้านะคะ เคล็ดลับข้อที่สองก็คือ นักขายต้องคิดว่าการโทรหาลูกค้าคือเกมแห่งการโทรมันเกี่ยวข้องกับจำนวนที่คุณโทรหาลูกค้าในแต่ละวัน พยายามทำให้มันสนุก คุณต้องเต็มใจเล่นกับมันอย่างสนุกสนาน ทำให้เป็นเหมือนกับเกม มันเป็นการกีฬา แข่งกันโทร ยิ่งคุณโทรเยอะ คุณยิ่งได้ประสบการณ์เยอะ และทักษะการรับมือลูกค้าทางโทรศัพท์ของคุณจะดียิ่งขึ้นนะคะ เคล็ดลับข้อที่สามก็คือ นักขายต้องเต็มใจที่จะเสี่ยงลงมือโทรออก หมายถึงว่าก่อนการโทรเรามักจะกังวล แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเราไม่โทร เราก็จะไม่รู้ผลลัพธ์ว่าจะออกมาเป็นเช่นไร แต่ถ้าโทรแล้วเนี่ยผลลัพธ์ก็คือลูกค้าอาจจะมีสนใจหรือไม่สนใจ ขอพิจารณานะคะ แต่ทั้งหมดนี้ก็ดีกว่าที่ไม่ลงมือโทรหาลูกค้ารายใหม่นะคะ เคล็ดลับข้อที่สี่ก็คือ นักขายต้องทำให้การสนทนาทางโทรศัพท์เป็นเรื่องที่น่าอบอุ่นนะคะ การโทรหาคนไม่รู้จักหรือลูกค้ารายใหม่ ไม่เหมือนกับการส่งอีเมลโบรชัวร์จดหมายให้ลูกค้าอ่านนะคะ Cold Call เนี่ยไม่ใช่แค่การโทรหาคนแปลกหน้าเพื่อขายของ แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ และทำให้การสนทนาเป็นมิตรและอบอุ่น คำว่า cold เนี่ยหมายถึงเย็นๆ คือการโทรหาคนที่เราไม่รู้จักตอนแรกๆของการโทรเนี่ยทั้งสองฝ่ายจะรู้สึกเย็นๆ เกร็งๆ หวาดผวา ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติ บางทีการโทรหาลูกค้าครั้งแรกเนี่ยบรรยากาศมักจะเย็นชาและอึดอัด ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แต่หน้าที่ของคุณก็คือเปลี่ยนมันให้เป็นบทสนทนาที่เป็นกันเอง ให้หลีกเลี่ยงการสื่อสารทางโทรศัพท์แบบเย็นๆ หรือการจู่โจมหาลูกค้าโดยการพูดถึงสินค้าหรือบริการที่เราขายเลยนะคะ อย่าทำให้การสนทนาเริ่มต้นด้วยการขายทันที เพราะลูกค้าเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยแค่ต้องการผลประโยชน์จากเขา เมื่อคุณโทรไปไม่มีความสัมพันธ์ ไม่มี value สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกค้าไม่ชอบคุณ เขาก็จะไม่ซื้อกับคุณ ธรรมชาติของมนุษย์คือชอบซื้อกับคนที่เขาชอบ ลูกค้าจะไม่ซื้อกับคนที่เขาไม่ชอบ และลูกค้าเนี่ยมักชอบซื้อแต่ไม่ชอบวิธีการที่ถูกขายหรือบีบบังคับ ดังนั้นแทนที่จะจู่โจมด้วยการพูดถึงสินค้า ลองให้เริ่มต้นด้วยการสร้างความสัมพันธ์ก่อน ดังนั้นถ้าคุณโทรไปอยู่ๆขายเลย มันเป็นวิธีการตัดความสัมพันธ์ การเชื่อมโยงระหว่างทั้งสองฝ่ายจะไม่เกิดขึ้น ไม่เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ เพราะลูกค้าคิดว่าจะมาขายเอาผลประโยชน์จากเขา ถ้าคุณเปิดบทสนทนาด้วยความจริงใจ ให้ความรู้สึกเหมือนเพื่อน พูดคุยกัน ลูกค้าจะเปิดใจรับฟังคุณมากขึ้นนะคะ ซึ่งในกระบวนการโคคอลที่ดีเนี่ยไม่ใช่การพยายามปิดการขายให้เร็วที่สุด แต่คือการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเรามาที่นี่เพื่อช่วย ไม่ใช่เพื่อขาย เช่น อย่าเริ่มต้นด้วยคำว่า ผมมีข้อเสนอพิเศษสำหรับคุณ แต่ให้เริ่มด้วยคำว่า ผมอยากจะเข้าใจความต้องการของคุณมากขึ้นไปอีก ถ้าลูกค้ารู้สึกว่าคุณกำลังช่วยพวกเขา ไม่ไม่ใช่พยายามยัดเยียดอะไรบางอย่าง พวกเขาก็จะเริ่มสนใจในสิ่งที่คุณนำเสนอเอง ดังนั้นการโคคอลที่มีประสิทธิภาพเนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยความอบอุ่นและจริงใจ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขากำลังคุยกับที่ปรึกษาไม่ใช่เซลล์ที่พยายามปิดการขายนะคะ การโทรหาลูกค้ารายใหม่เนี่ยไม่ใช่แค่การนำเสนอลูกค้าในเรื่องของสินค้า แต่มันคือศิลปะในการเปลี่ยนคนแปลกหน้า ให้กลายเป็นลูกค้าที่เชื่อมั่นในตัวคุณและตัวสินค้า ข้อที่ห้า พูดให้เป็นธรรมชาติ โฟกัสไปที่ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหัวใจสำคัญของการโทรขาย ลูกค้าไม่อยากคุยกับนักขายที่ท่องสคริปต์เหมือนหุ่นยนต์ ลูกค้าจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเขาจริงๆ อย่ามัวแต่กังวลกับสคริปต์จนลืมฟังในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ การโทรออกไม่ใช่แค่การพูดให้ได้ตามที่เตรียมมา แต่คือการทำความเข้าใจลูกค้า ค้นหาความต้องการ และดูว่าเราจะช่วยเขาได้อย่างไร แทนที่จะคิดว่าฉันจะพูดอะไรดี แต่ให้เปลี่ยนเป็นฉันควรจะใช้คำถามถามอะไร เพื่อจะได้เข้าใจลูกค้ามากขึ้น ลูกค้าอยากคุยกับคนที่เข้าใจปัญหาของพวกเขาจริงๆ จำไว้ว่าการโทรหาลูกค้าไม่ได้มีเป้าหมายแค่ขายของ แต่คือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งจะนำไปสู่การขายเอง แต่ถ้าคุณตั้งคำถามดีๆ และฟังให้มากขึ้น ลูกค้าจะเปิดใจคุยกับคุณเองนะคะ Cold Call เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการพูดเก่ง แต่คือการตั้งคำถามที่ใช่และรับฟังให้ดี และลูกค้าจะรู้สึกดีกับคุณมากขึ้น ถ้าพวกเขารู้ว่าคุณทำการบ้านมา เช่นก่อนโทรหาลูกค้า หาข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าก่อน อย่างเช่นในโซเชียลมีเดียเป็นต้น ไม่ใช่แค่โทรไปแล้วถามแบบทั่วไป ดังนั้นการทำการบ้านมาเนี่ยสามารถทำให้คุณแตกต่างจากนักขายคนอื่นๆได้ทันทีนะคะ เคล็ดลับข้อที่หก การยืดเวลาในการสนทนา นักขายต้องเอาใจใส่ตั้งแต่เริ่มต้นการสนทนา ยกตัวอย่างเช่นการแนะนำตัวเอง น้ำเสียง จังหวะการพูด วัตถุประสงค์ในการโทรหาลูกค้า ลูกค้าเนี่ยที่ได้รับสายเนี่ยจะรู้สึกประทับใจหรือไม่ ขึ้นอยู่กับ เจ็ด วินาทีแรกที่ลูกค้าได้รับสาย ให้นักขายจับความสนใจไปที่ลูกค้าภายใน เจ็ด วินาทีแรก มันจะช่วยยืดเวลาในการสนทนาได้มากถึงอีก ยี่สิบห้า วินาที และมันจะส่งผลอีกหลายๆ วินาทีในถัดไปนะคะ ถ้าคุณไม่สามารถดึงความสนใจของลูกค้าภายใน เจ็ด วินาทีแรกได้ คุณจะไม่ได้รับโอกาสในวินาทีต่อๆไปในการคุยสายกับลูกค้านะคะ ฉะนั้นในตลอดสายการสนทนากับลูกค้าทางโทรศัพท์เนี่ย นักขายกำลังต่อสู้กับเวลา ว่าเราจะได้สนทนากับลูกค้าคนนี้ต่อไปหรือไม่นะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ เราจะใช้เทคนิคที่เราเรียกว่า pattern interrupt นะคะ ในการช่วยยืดระยะเวลาในการสนทนา เทคนิค pattern interrupt นี้คือเทคนิคที่ใช้ในการขัดจังหวะรูปแบบพฤติกรรม หรือความคิดที่เป็นอัตโนมัติของคู่สนทนา เพื่อดึงดูดความสนใจและทำให้พวกเขาตอบสนองในรูปแบบที่แตกต่างจากเดิม หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นการเปิดด้วยคำถามที่ทำให้ลูกค้าคิด เพื่อให้พวกเขาหยุดและหันมาสนใจสิ่งที่คุณกำลังพูด จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถดึงความสนใจและทำให้บทสนทนาเนี่ยยืดออกไปได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมักตอบสนองต่อสถานการณ์ซ้ำๆโดยอัตโนมัติ อย่างเช่น เมื่อมีคนมาถามคุณว่าคุณสบายดีไหมอ่า เรามักจะตอบแบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องคิดเลยก็คือสบายดีค่ะนะ หรือถ้าสมมุติว่ามีคนโทรมาแล้วพูดว่าผมมาจากบริษัท เอ บี ซี โทรมานำเสนอสินค้า พอเราฟังตรงนี้ปุ๊บ เราอาจจะปฏิเสธทันทีโดยที่ยังไม่ได้ฟังต่อเลยนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่ว่าคุณสบายดีเนี่ยเป็นคำถามที่คนทั่วไปมักจะถามบ่อยๆ และคนตอบเนี่ยมักจะตอบแบบอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องคิดมากนะคะ คุณอาจเปลี่ยนคำถามไปถามว่าตอนนี้คุณกำลังวางแผนอะไรอยู่ คำว่าตอนนี้และกำลัง เป็นคำพูดในปัจจุบันนะคะ ที่ถามถึงเหตุการณ์ณปัจจุบัน ทำให้คนฟังเนี่ยมาโฟกัสที่ปัจจุบัน จะทำให้คู่สนทนารู้สึกว่ามันเป็นคำถามใหม่ จะทำให้สมองคนฟังเนี่ยหยุดและใช้เวลาในการคิดหาคำตอบ จึงเป็นวิธีที่ดึงความสนใจของคู่สนทนาให้โฟกัสมาที่คุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น สวัสดีค่ะคุณสมชายนะคะ ธนภัทรโทรมาจากบริษัท เอ บี ซี Consulting ขออนุญาตเวลาสักครู่นะคะ เพื่อแบ่งปันบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับคุณสมชายได้ ตอนนี้คุณสมชายกำลังมองหาวิธีลดต้นทุนธุรกิจอยู่ใช่ไหมคะ นะคะ จากประโยคนี้คำว่าตอนนี้และกำลังนะคะ เป็นคำที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยโฟกัสอยู่ที่ปัจจุบัน และหยุดคิดเพื่อหาคำตอบนะคะ ทำให้ลูกค้าโฟกัสมาที่คุณมากขึ้น หรืออีกตัวอย่างก็คือ ช่วงนี้คุณสมชายมีปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจอยู่ไหมคะ อ่า คำว่าช่วงนี้นะ คือทำให้ลูกค้าได้ใช้เวลาคิดแล้วว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ย ธุรกิจของฉันมีปัญหาบ้างหรือเปล่านะคะ และประโยคนี้จะช่วยให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุณเข้าใจความต้องการของเขาตั้งแต่เริ่มโทรหานะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือธนภัทรสังเกตว่าธุรกิจของคุณสมชายเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆในช่วงปีที่ผ่านมา อยากทราบว่าคุณสมชายเนี่ยกำลังมองหาวิธีขยายเพิ่มเติมอยู่หรือไม่คะ กำลังมองหา อ่ะ มันแสดงให้เห็นว่าคุณเนี่ยได้ทำการบ้านมาก่อน และทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราสนใจเขาจริงๆนะคะ และลูกค้าเนี่ยก็กำลังคิดว่าเออฉันกำลังมองหาอยู่หรือเปล่านะ เป็นประโยคที่อยู่ในณปัจจุบันที่ทำให้ลูกค้ามาโฟกัสที่การตอบคำถามและโฟกัสที่การสนทนานะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ คุณสมชายมีประสบการณ์อะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับอุตสาหกรรมของทางบริษัทของฐานภัทรไหมคะ อ่า ฐานภัทรอยากจะได้เข้าใจปัญหาจริงๆว่าปัญหาของคุณสมชายคืออะไร นะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่เปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยเล่าปัญหาก่อนที่เราจะเสนอทางแก้ไข และคำว่าเคยเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้เวลาคิดเกี่ยวกับประสบการณ์ในอดีตของลูกค้าที่มีกับธุรกิจของฐานภัทรหรือไม่นะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้นะคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ คุณผู้ฟังมากเลย เพราะว่า อันเนี้ยข้อนี้จะเป็นปัญหาสำหรับนักขายเป็นอย่างยิ่งนะในการที่จะไม่สามารถที่จะต่อยอดนะคะในการสนทนาให้ยืดนะให้ยืดเวลาได้เกิน เจ็ดนาที ยี่สิบห้า วินาทีหรือนาทีถัดๆไป ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะข้อที่เจ็ด การแนะนำตัวเป็นส่วนที่เราต้องใช้เวลาที่รวดเร็วเพื่อเข้าสู่วัตถุประสงค์ในการโทร อย่าใช้เวลามากในการพูดคุยเกี่ยวกับตัวเองหรือบริษัทหรืออะไรก็ตาม จำไว้ว่าลูกค้าเนี่ยไม่สนใจหรอกนะคะ พวกเขาจะสนใจเฉพาะเกี่ยวกับที่ เกี่ยวกับตัวเขาเอง รวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาของเขา ทำอย่างไรจะให้บรรลุผลที่ต้องการและเข้าประเด็นสิ่งที่เกี่ยวกับลูกค้าจริงๆนะคะ ตัวอย่างการแนะนำตัวที่ไม่ใช้เวลานานและเข้าสู่ประเด็นได้ทันทีก็คือ อย่างเช่น สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อฐานภัทรนะคะ โทรมาจากบริษัท เอ บี ซี ค่ะนะคะ เข้าเรื่องก็คือฐานภัทรโทรมาเพื่อนำเสนอถึงวิธีที่กำลังจะช่วยให้คุณสมชายบรรลุเป้าหมายทางด้านการเงิน รบกวนเวลาสักครู่หนึ่งสะดวกนะคะ นะในกรณีนี้จะเห็นว่าไม่ได้ใช้เวลามากในการพูดถึงตัวเองหรือบริษัท และไม่พูดเรื่องที่ไม่จำเป็น แต่จะเน้นไปสิ่งที่ลูกค้าสนใจ และสิ่งที่สามารถช่วย ลูกค้าได้ทันทีนะคะ จะทำให้ลูกค้าเข้าใจและสนใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เคล็ดลับข้อที่แปดก็คือ การพูดเชื่อมโยงสินค้าว่าสามารถแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างไรนะคะ แสดงให้ลูกค้าเห็นว่าคุณมีนิ้วสามารถจับชีพจรว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง และคุณก็ไม่ได้พูดเกี่ยวกับตัวเอง แต่คุณกำลังให้สินค้าบางอย่างที่มีค่า เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงในการแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ และในขณะนี้เนี่ยนักขายต้องทำให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการสนทนา ให้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวปัญหา เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้พูดเกี่ยวได้พูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เขาสนใจ แล้วคุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จในการเชื่อมโยงลูกค้า และท้ายที่สุดเนี่ยนำไปสู่การปิดการขายนะคะ ในการสนทนาทางโทรศัพท์เนี่ยยิ่งลูกค้าพูดมากเท่าไหร่ คำพูดของลูกค้ายิ่งมีความหมายและมีคุณค่า แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยยินดีใช้เวลาคุยกับเรามากขึ้น ขั้นต่อไปก็คือ turn into a sale นะคะ เปลี่ยนเป็นการขาย ในการสนทนาเนี่ย เราได้เชื่อมโยงกับเขา คนขายส่วนใหญ่โฟกัสการคุย การ present สินค้าตั้งแต่เริ่มแรก ในที่สุดเนี่ย นักขายเหล่านั้นน่ะก็ล้มเหลวในการเชื่อมต่อกับลูกค้า ถ้าคุณเป็นฝ่ายพูดอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย นั่นไม่ใช่การสนทนา แต่เป็นการบรรยายสิ่งสำคัญ คือทำให้ลูกค้าเริ่มพูด อย่ามองว่าการขายคือการพูดให้มาก แต่การขายเป็นการเชื่อมโยงกับลูกค้า ฟังและทำให้ลูกค้าอยากมีส่วนร่วมกับเรานะคะ เคล็ดลับข้อที่เก้า สิ่งที่นักขายต้องทำเพื่อเชื่อมต่อกับลูกค้าก็คือการเริ่มคุย ถ้าลูกค้าเริ่มคุย ลูกค้าจะอิน เช่นหลังจากคุณพูดคุยเกี่ยวกับความต้องการหรือปัญหาหรือเป้าหมายบางอย่างนะคะ นักขายที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะไม่รีบ present สินค้า แต่จะเริ่มจากการฟัง และการสร้างความเชื่อมโยงกับลูกค้า อย่างเช่น คุณถามคำถามเกี่ยวกับเป้าหมายหรือปัญหาของลูกค้า ให้ปิดถาม ปิดท้ายคำถามด้วยคำถามเล็กๆ เช่น คุณคิดว่าสินค้าตัวนี้ช่วยคุณได้ใช่ไหมคะ อืม ประโยคนี้คุณกำลังเชิญชวนพวกเขาเข้าไปในการสนทนา และทำให้พวกเขารู้สึกมีส่วนร่วมมากขึ้นนะคะ แต่การเงียบในบางจังหวะของการสนทนาเนี่ย ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับลูกค้าเติมความหมายในช่องว่าง และตอนนี้เนี่ยให้นักขายใช้วิธีการขายเพื่อปิดการขาย เป็นการสร้างความชัดเจน ว่าสิ่งที่เราต้องการให้ลูกค้าทำซื้อหรือนัดหมาย ดังนั้นต้องทำให้ลูกค้าพูดออกมานะคะ เคล็ดลับข้อที่สิบ ขั้นตอนนี้ก็คือการขุดให้ลึกลงไปอีกนะคะ ไม่ใช่แค่รู้ว่าลูกค้าพูดอะไร แต่เราต้องเข้าใจว่าลูกค้าคิดอะไรอยู่จริงๆ เพื่อให้รู้ว่าการอะไรเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้น และในตอนนี้อย่าเร่งรีบในการเสนอขาย แต่จงทำให้ลูกค้ารู้สึกเชื่อมโยงกับคุณก่อน คุณต้องเชื่อมโยงกับคู่สนทนา เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยไปพร้อมๆกันกับคุณ ไม่ต้องรีบนะคะ นักขายที่ใจร้อนอาจรีบเสนอสินค้าทันที เมื่อพวกเขาได้ยินลูกค้าพูดถึงปัญหา เพราะคิดว่าปลาติดเบ็ดแล้ว ยกตัวอย่างเช่น เมื่อลูกค้าพูดว่าฉันมีน้ำหนักเกินนะคะ แล้วนักขายจึงรีบเสนอสินค้าโดยไม่รีรอ เริ่มอธิบาย present สินค้าเช่นผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยดีเยี่ยม ทำให้น้ำหนักของลูกค้าลดลงอย่างรวดเร็ว และเราเสนอขายในราคาพิเศษนะคะ จริงๆแล้วการที่ลูกค้าบอกปัญหาเนี่ยนี่ถือว่าเป็นการเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการสนทนา อย่าลืมว่าลูกค้าไม่ชอบการถูกขาย แต่ลูกค้าชอบที่จะได้รับความเข้าใจ การขายที่ดีไม่ใช่การพูดให้เยอะ แต่คือการถามให้มากขึ้น เพื่อให้ลูกค้าค่อยๆเปิดใจ เพื่อให้ลูกค้าพูดมากขึ้น และทำให้เขารู้สึกว่าเรารับฟังเขา แทนที่จะรีบอธิบายแต่ให้ใช้คำถามต่อยอด เช่น คุณคิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคที่ทำให้ลดน้ำหนักไม่ได้นะคะ ถ้าลูกค้าแสดงความสนใจ นักขายควรใช้โอกาสนี้เพื่อขุดคำถามให้ลึกขึ้นอีก เช่น แล้วผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่คุณสมชายลองมาแล้วแต่ไม่ได้ผลนะคะ เมื่อนักขายสามารถทำให้ลูกค้าพูดมากขึ้น พวกเขาจะเริ่มเห็นว่าคุณเข้าใจ และลูกค้ารู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับนักขายเองโดยธรรมชาตินะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าจะไม่ได้ซื้อสินค้า เพราะว่าคุณเสนอขายแต่พวกเขาจะซื้อเนี่ยเพราะเชื่อว่ามันสามารถแก้ปัญหาของเขาได้จริงๆนะคะ เคล็ดลับข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ การปิดท้ายการโทรเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก เพราะมันกำหนดขั้นตอนต่อไปของการซื้อขายว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะคะ เป้าหมายของ Cold Call ไม่ใช่การขายในทันที แต่คือการสร้างความชัดเจนเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไปในการขายนะคะ Cold Call ที่ดีเนี่ยต้องจบลงด้วย action ที่ชัดเจน เช่น การตกลงซื้อสินค้า การนัดหมายเข้าพบ การนัดหมายวิดีโอคอล หรือการส่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อย่าปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยแขวนสายไปโดยไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นนะคะ คุณต้องล็อกขั้นตอนต่อไปที่จะเกิดขึ้นให้แน่นอน เช่น ฐานภัทรจะส่งปฏิทินนัดหมายให้คุณตอนนี้นะคะ คุณสมชายช่วยกดรับนัดหมายให้เลยได้นะคะนะก่อนวางสายเนี่ยคุณต้องรู้ให้แน่ชัดว่าลูกค้าจะเป็นยังไง และคุณต้องทำอะไรต่อไป หากลูกค้าบอกว่ายังไม่สะดวก ให้ถามต่อว่า แล้วถ้าเป็นวันไหนที่เหมาะสมสำหรับคุณสมชายที่สุดคะนะเป้าหมายก็คือไม่ให้บทสนทนาจบลงอย่างลอยๆ แต่ต้องมีข้อตกลงบางอย่าง ที่นำไปสู่ action ต่อไปนะคะ เคล็ดลับข้อที่ สิบสอง การยืนยันขั้นตอนต่อไปเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อย่าปล่อยให้การนัดหมายเป็นเพียงแค่คำพูด แต่ต้องทำให้แน่ใจว่ามันถูกบันทึกไว้และได้รับการตอบรับ เมื่อคุณส่งปฏิทินนัดหมายไปหาลูกค้า อย่าลืมตรวจสอบว่าอีเมลนั้นเข้าสู่กล่องข้อความของลูกค้าหรือไม่ และลูกค้ากดยืนยันนัดหมายไหม ยกตัวอย่างเช่น นักขายพูดว่าให้ฉันเข้าไปแนะนำสินค้าให้กับคุณสมชายนะคะ หรือฐานภัทรจะขออนุญาตส่งรายละเอียดให้ทางคุณสมชายทางอีเมลนะคะ คุณสมชายช่วยกดยืนยันนัดหมายได้ไหมคะ อ่า การสนทนาที่ดีต้องมีข้อสรุปที่ชัดเจน เช่น การยืนยันคำสั่งซื้อ การยืนยันวันและเวลาสถานที่นัดหมาย แทนที่จะพูดเปล่าๆแค่เรานัดกันนะคะ แต่ให้พูดว่าฐานภัทรเนี่ยเพิ่งส่งคำเชิญประชุมไป คุณสมชายช่วยตรวจสอบและกดยืนยันได้เลยได้ไหมคะอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าหากลูกค้าลังเลเนี่ยให้ใช้คำถามเสริม เช่น มีอะไรที่คุณอยากให้ฐานภัทรเตรียมเพิ่มเติมไหมนะคะ หรือเพื่อทำให้รู้สึกว่าลูกค้ามีส่วนร่วมนะคะ การนัดหมายที่มีคุณค่าเนี่ยไม่ใช่แค่พบกัน แต่คือการวางแผนล่วงหน้าว่าเราจะพูดเรื่องอะไร และทำให้ลูกค้าเห็นผลประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับนะคะ เมื่อทางนักขายเนี่ยยืนยันการนัดหมายแล้วให้สรุปกับลูกค้าอีกครั้งด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างเช่น เอ่อ เราจะพบกันที่ออฟฟิศของคุณสมชายในวันพุธที่เวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ ฐานภัทรจะเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับวิธีที่เราจะช่วยลูกค้ารายอื่นให้ประสบความสำเร็จ จะมาแชร์ให้กับทางคุณสมชายทราบด้วยนะคะ ดังนั้นการยืนยันขั้นตอนต่อไปเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของกำหนดการ แต่แสดงถึงความเป็นมืออาชีพ ความจริงจังของนักขายเองในการช่วยแก้ปัญหาลูกค้า อย่าปล่อยให้ลูกค้าต้องคาดเดานะ แต่ต้องทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าทุกอย่างเนี่ยถูกจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายเคล็ดลับข้อที่ สิบสาม นะคะ อย่าหนีจากโทรศัพท์ หลังจากวางสายโคคอไปแล้วเนี่ยนะคะ ที่มีประสิทธิภาพนะ คือการทำอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือเรื่องของจำนวนและความสม่ำเสมอนะคะ การโทรหาลูกค้าที่มีประสิทธิภาพก็คือยิ่งโทรเยอะโอกาสสำเร็จก็ยิ่งมากขึ้น ไม่ใช่แค่โทรไม่กี่สายแล้วก็หยุดนะคะ นักขายที่เก่งจะไม่หยุดแค่ ห้าถึงสิบ สายต่อวัน แต่พวกเขาจะโทรออก ห้าสิบ หกสิบ หรือแม้แต่เป็นร้อยสายต่อวันนะคะ ความแตกต่างระหว่างคนที่โทรได้ผลและคนที่ไม่ได้ผลก็คือ คนที่ได้ผลเนี่ยจะไม่หยุดหลังจากวางสาย พวกเขาก็จะโทรสายถัดไปทันทีนะ และหลังจากลูกค้ารับนัดอย่าหยุดแค่ตรงนั้น ให้ส่งอีเมลยืนยันบันทึกข้อมูลและกดโทรหาสายถัดไปได้เลยนะคะ อย่าให้ตัวเองเนี่ยมีช่วงพักที่ยาวเกินไปในระหว่างการโทร เพราะว่าอะไร เพราะว่านั่นจะทำให้ตัวนักขายเองเนี่ยเสียจังหวะและลดประสิทธิภาพในการทำงานลงนะคะ การโทรเยอะไม่ใช่แค่เพิ่มโอกาสปิดการขาย แต่ยังช่วยให้นักขายเองเนี่ยพัฒนาทักษะการสื่อสารและรับมือกับลูกค้าหลากหลายประเภท หากคุณอยากเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จ จงทำให้การโทรเนี่ยเป็นกิจวัตร อย่าหยุดแค่ไม่กี่สายต่อวัน เพราะทุกสายที่โทรออกคือโอกาสใหม่ อย่าปล่อยให้ความขี้เกียจหรือความกลัวทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดีไปนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโคคอลอ่ะไม่ได้วัดกันที่สายไหนสำเร็จ แต่วัดกันที่ความต่อเนื่องและความมุ่งมั่นของคุณนะคะ และในวันนี้นะคะ ครูน้อยก็หวังว่าใน อี พี นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ขอให้ทุกท่านมีวันที่มหัศจรรย์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ